สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะในงวดของวันที่ยี่สิบหกเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวสูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะที่มาติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกไลค์ด้วยนะคะก็ของงวดที่แล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตสรุปผลของงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนี่ผลที่ออกเลขบนนะคะศูนย์เอ่อสี่ศูนย์หนึ่งนะคะพี่ๆล่างแปดสี่นะคะก็งวดที่แล้วนี่ให้เจ็ดกับสี่นะคะแต้มเดียวนะคะพี่ๆเนาะสำหรับตัวเด่นของเราเนาะก็วิ่งรูดที่เจ็ด เจ็ดไม่มานะคะพี่ๆจับตัววิ่งรูดผิดนะคะงวดที่แล้วถ้าน้องแอดวิ่งรูดที่สี่ก็จะเข้าไปที่แปดสี่นะคะส่วนในตารางนะคะเข้าไปที่แปดสี่สี่แปดมาในเลขตารางนะคะมาในเลขล่างนะคะพี่ๆแล้วก็ศูนย์ก็มีขาดแค่เลขหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะคะเริ่มต้นอาอาทิตย์ใหม่แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอให้มาในตัวที่น้องเอสจับให้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็ย้ำเช่นเคยนะคะพี่ๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะลาวน้องเอสให้เด่นที่หนึ่งกับห้านะคะส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้น้องเอสเน้นไปที่หนึ่งนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะในตารางนะคะในตารางมีหนึ่งมีห้านะคะแล้วก็มีสี่มีเก้ามีสองมีเก้ามีสองนะคะแล้วก็มีหกนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูนะคะตัวเน้นนะคะพี่ๆตัวเด่นตัวเน้นเนาะเด่นหนึ่งนะคะกับห้าเน้นไปที่หนึ่งห้าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะคะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่นะคะพี่ๆตัวเน้นของเราเนาะก็ตามนี้นะคะพี่ๆท่านใดชอบ ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามวันนี้โชคดีนะคะเฮงๆปังๆ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ